เพลิงรักสามหัวใจต้นฉบับตอนที่ 854 อาสมานั่งพิงที่เตียง อาเลียก็นั่งยองข้างสอบถามเรื่องอามันให้อาสมาทำอะไรบ้างหากอามันนั้นเกิดเหตุร้ายอะไรขึ้นแต่อาสมาก็ยังนิ่งเงียบเธอจะรอจนกว่าได้คุยกับอามันเธอจะไม่บอกอะไรใครอาเลียลุกออกไปอาสมาน้ำตาไหลมองกำไลของปลอมปาดน้ำตาทิ้งเดินไปเปิดตู้ที่เก็บเอกสารแฟ้มที่วางไว้บนหล่นร่วงลงมาอาสมาเดินไปหยิบตัวขึ้นมามองปิดหน้าร้องไห้ก่อนที่จะรีบหยิบกระเป๋าเงินออกห้องไปที่ห้องโถงอาเรียโทรหาเอกรรมที่กำลังขับรถสอบถามว่าเจออามันหรือไม่เอกรรมยังไม่มีข้อมูลอะไรเมื่อวางสายอาเลียก็ปลอบราโนไม่ให้เครียดส่วนกาบีและซูคีออกไปตามหาอามันลงจากรถมองหาฝ่ายอาเลียปลีกโทรมาหาทิมมี่ถามเกี่ยวกับอามันเธอหันไปเห็นอาสมาตกใจจึงหยุดคุยวางสายอาสมาเดินเข้ามาร้องไห้บอกเธอไม่รู้ว่าอามันอยู่ที่ไหนอาเลียบอกเอกรรมกำลังตามหาอยู่ไม่ต้องเป็นกังวลอาสมาขอให้อาเลียไปเอาน้ำมาให้เธอเธอกระสับกระส่ายทำอะไรไม่ถูกเมื่ออาเลียออกไปอาสมาพูดขอโทษต่อมาตารานีเธอไม่อยากจะสงสัยแต่ไม่มีวิธีอื่นอาสมาลุกไปเปิดตู้เสื้อผ้าของอาเลียเสียงอาเลียกำลังเดินกลับมาอาสมาจึงรีบปิดประตูโทรศัพท์ดังขึ้นเธอรับสายของกาบีอาเลียเข้ามาเร่งให้รับสายกาบีแจ้งข่าวอามันประสบอุบัติเหตุตำรวจบอกเกิดจากรถเบรกแตกเขาตกลงไปในคูน้ำได้นำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วและให้อาสมารีบมาอาเลียกระชากมือถือจากอาสมาจะคุยกับกาบีต่อแต่กาบีก็วางสายไปแล้วอาสมาทรุดนั่งลงอาเลียขว้างโทรศัพท์ไว้ที่เตียงแล้ววิ่งออกไปอาสมาก็รีบตามไปเช่นกันที่โรงพยาบาลอาเลียเข้ามากอดอามันถามเขาด้วยความเป็นห่วงว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรเขาบอกเบรกแตกเขาไม่ได้บอกอาสมาและผลักเธอออกจากรถอาเลียบอกเธอคงตายทั้งเป็นถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเขาอาสมาวิ่งมาที่หน้าประตูตกใจเมื่อเห็นอาเลียอยู่ข้างในอาเลียบอกรักและจูบหน้าผากของอามันเธอร้องไห้อามันบอกถ้าอาเลียเป็นที่รักของเขาอาสมาก็เป็นความรับผิดชอบเขาเช่นกันอาเลียถามว่าที่ตัวเธอพูดไปเมื่อวานนั้นไม่มีผลอะไรเลยหรืออามันบอกเขาโกหกอาสมามาหลายครั้งเขาจะบอกความจริงกับอาสมาแต่เขาบอกเธอไม่ได้อย่างไรเขาก็จะต้องบอกเธอจะทิ้งเขาไปถ้าหากรู้ความจริงทีหลังอาสมาเปิดประตูเข้ามาในห้องมองอาเลียที่นั่งอยู่บนเตียงกุมมือของอามันอามันหันไปเห็นอาสมาก็ตกใจอาเลียผละลุกออกไปทำอะไรไม่ถูกบอกกับอาสมาว่ามันไม่ใช่อย่างที่อาสมาคิดอามันก็วางสีหน้าไม่ถูกอาสมาเดินมาถามอามันว่าเธอเคยคุยกับเขาทั้งก่อนและหลังว่าหากมีความจริงอะไร ที่ควรจะเปิดเผยต่อกันก็ควรจะบอกแต่เขาก็ไม่เคยบอกความจริงกับเธอเธอควรจะทำอย่างไรดีกับความสัมพันธ์นี้เธอให้ทั้งความจริงใจและความซื่อสัตย์ต่อเขาตอนนี้คำโกหกของเขาปรากฏต่อหน้าเป็นความเจ็บปวดที่แสนสาหัสแล้วจะให้เธอยอมรับได้อย่างไรทำไมเขากับอาเลียฝ่ายอาเลียก็อ้างบุญคุณว่าอามันมอบชีวิตใหม่ให้อาสมาที่นั่งอยู่ในรถนั้นรถเกิดเบรกแตกเขาจึงได้ผลักอาสมาออกจากรถเพื่อจะช่วยชีวิตอามันเกือบตายเธอกังวลจึงได้มาที่นี่เพื่อจะสอบถามอาการของเขาเธอจับมือเขาเพื่อจะสอบถามอาการอาสมาไม่ละอายใจหรือที่มาตำหนิเธออามันบอกให้อาเลียหยุดเขาให้อาสมาฟังเขาอาเลียหันไปหยิบมีดกรีดแขนตัวเองเพื่อจะหยุดอามันอาสมาอามันเป็นกังวลอาสมาก็ดึงตัวอาเลียมานั่งที่เตียงและทำแผลให้อาเลียตำหนิอาสมาที่ควรจะคิดก่อนพูดอะไร ราโนเข้ามาถามด้วยความเป็นห่วงว่าเกิดอะไรขึ้นกับอาเลีย อาเลียบอกมันควรจะดีถ้าเธอนั้นตายไป อาสมาตำหนิตัวเธอ ราโนถามว่าอาสมาพูดอะไร อาเลียที่ร้องไห้บอกอาสมากล่าวหาเธออย่างเลวร้าย ราโนก็ย้ำถามกับอาสมาว่ามันคืออะไร อามันช่วยชีวิตเธอไว้ แต่เธอก็กลับโทษเขา อามันบอกแม่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้น ราโนบอกให้เขาหุบปาก ราโนหันไปบอกอาสมาว่าตอนนี้อาสมายังไม่สบายดี ควรกลับบ้านไปพักผ่อน ไม่รู้ว่าตอนนี้อาสมากำลังคิดอะไรอยู่ เธอก็เหมือนกับแม่ของอาสมาให้เชื่อใจเธอ เธอจะไม่ทำอะไรที่ทำให้อาสมาสูญเสีย ราโนผลักอาสมาออกไป อาสมาน้ำตาไหลมองอามันเดินออกจากห้องมาด้วยใจที่สลาย ซูคีก็มองตามหลังอาสมาไป อามันจะลุกตามอาสมา ราโนก็ตบหน้าอามันและอาเลีย อาเลียตกใจลุกขึ้นจากเตียง ราโนก็ตบหน้าอาเลียซ้ำ อาเลียกุมหน้าด้วยความตกใจ อามันบอกเขาอยากจะคุยกับอาสมา ราโนก็ตบหน้าอามันอีกครั้งและตำหนิเขา ราโนเสียงดังว่าฉันรู้สึกละอายแก่ใจก็เพราะแก ฉันเสียดายผู้หญิงดีๆอย่างอาสมา ฉันดูถูกอาสมาก็เพราะแก แกกับอาเลียกำลังนอกใจเธอทำไม พ่อแกบอกฉันทุกอย่างก่อนแต่งงานแล้วว่าแกสองคนมีความสัมพันธ์กัน ร่วมมือกันสมรู้ร่วมคิดนอกใจอาสมาได้อย่างไร และอาเลียเธอก็เป็นผู้หญิงเช่นกัน ไม่ละอายแก่ใจตัวเองหรืออายคนอื่นบ้างหรืออย่างไร พังบ้านเพื่อนของตัวเองในขณะที่เพื่อนพาเข้ามาในบ้านกลับใช้ประโยชน์จากความไว้เนื้อเชื่อใจของเพื่อน ราโนหันไปตบหัวอามันที่เขาโกหกและหลอกลวงอาสมา เขาจะให้ตัวเธอมองหน้าอาสมาและทุกคนได้อย่างไร ซูคีเข้ามาตำหนิอามันและอาสมาบอกอามันว่ามีเพชรอยู่ในมือแต่ก็ยังถือกล้อนขวดเอาไว้ทั้งที่เขาได้เตือนไปแล้วซูคีหันไปไล่อาเลียให้ออกไปจากห้องเขาไม่อยากพูดอะไรมากถ้าอาเลียยังละอายแก่ใจก็ให้ออกไปจากที่นี่เขาจะเล่าทุกอย่างให้เอกรรมฟังถ้ายังขืนทำแบบนี้อีกกล้าที่จะทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจของอาสมาทั้งที่อาสมาเชื่อใจนี่กลับคอยแทงข้างหลังเธอเอาหน้าตาที่หน้าด้านของเธอออกไปจากที่นี่ก่อนที่เขาจะทำอะไรลงไปซูคีตะโกนใส่หน้าอาเลียสะดุ้งและออกไปจากห้องอามันก็บอกพ่อว่าพ่อผมรู้ว่าผมทำผิดผมควรจะบอกความจริงกับอาสมาวันนี้ผมพาเธอออกไปบอกความจริงรถเบรกแตกมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุรุนแรงได้ผมจึงได้ผลักเธอออกจากรถวันนี้ผมพาเธอเพื่อจะตั้งใจบอกความจริงกับเธอแล้วซูคีบอกให้อามันหยุดพูดไร้สาระเก็บความสกปรกไว้กับตัวเองอามันบอกเขาทำลายความเชื่อใจของเธอเคยพยายามจะบอกหลายครั้งมาแล้วแต่วันนี้เขาตั้งใจจะบอกความจริงกับเธอทั้งหมดราโนจับมือเขาวางบนศีรษะเธอขอให้เขาสาบานว่าเขาจะไม่พูดสารภาพกับอาสมาเพราะอาสมาเป็นคนดีเกินที่ครอบครัวจะรับได้ซูคีบอกบ้านเราคงจะเหงาถ้าไม่มีอาสมาจึงไม่ควรจะบอกเธอเลยราโนขอให้อามันยืนยันในสัญญาอาสมาเดินไปตามถนนเธอร้องไห้ด้วยความเสียใจ ซูคีกับราโนออกมานั่งที่เก้าอี้หน้าห้องคุยกันว่าอาสมาคอยดูแลเกียรติของบ้านปกป้องบ้านมาเสมอเราจะต้องแก้ไขทุกอย่างเพื่อไม่ให้ชีวิตของทั้งคู่พังทลายลงเราจะกลับบ้านไปจัดการพยายามรู้ว่าในใจของอาสมานั้นมีอะไรถ้าหากอาสมาสงสัยก็ให้ราโนช่วยยุติความสงสัยนั้นต่อมาราโนมาหาอาสมาที่ห้องกุมมือเธอขอให้อาสมาอย่าสงสัยในความสัมพันธ์ไม่เช่นนั้นความสัมพันธ์จะพังทลายลงตัวเธอเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นถามว่าอาสมาสงสัยอามันไหมฝ่ายอาสมาคิดในใจว่าเธอไม่สามารถเพิกเฉยต่อสิ่งที่เธอเห็นและได้ยินในวันนี้ได้เพลิงรักสามหัวใจต้นฉบับตอนที่855ราโนพยายามอธิบายต่ออาสมาขอให้เธอเห็นแก่ครอบครัวและอามันภรรยาทุกคนต้องผ่านเรื่องเดียวกันนี้อย่างน้อยหนึ่งครั้งในชีวิตเธอขอโทษต่ออาสมาที่ได้หยาบคายที่โรงพยาบาลจึงไม่ควรจะพูดแบบนั้นขอให้อาสมาลืมความรู้สึกผิดความเจ็บปวดความเสียใจให้เร็วที่สุดเราจะต้องสานสัมพันธ์ให้มันสวยงามและมีความสุขต่อไป และพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญของอาสมาเป็นกาวจอดครั้งแรกผู้หญิงที่แต่งงานแล้วทุกคนถือศีลอดเพื่อสามีของตนให้มีอายุยืนยาวขออย่าได้สงสัยในใจและรักษาสิ่งดีงามที่เคยมีเอาไว้อาสมาก็รับคำอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ราโนจากไปเช้าวันต่อมาราโนอวยพรมอบของขวัญในวันกาวาจอสให้อาสมานี่ตู้บอกอามันรักภรรยาเขามากด้านฝ่ายอามันจะออกโรงพยาบาลมาเขายืนสวดมนต์ต่อมาตารานีบอกเขาไม่สามารถจะนอกใจอาสมาได้อีกเธอเป็นคนดีจริงใจทำเพื่อครอบครัวเขามามากเขาจะไม่สามารถโกหกเธอได้อีกต่อไปแม่ได้ขอร้องให้เขาสาบานไว้ทั้งที่ความผิดนั้นมันเกิดขึ้นกับเขาซูคีที่ไปดำเนินเรื่องกลับมาพาอามันกลับบ้านฝ่ายผู้หญิงนั่งคุยและทานด้วยกันที่พื้นคุณย่าเอ่ยว่าอาสมากับอามันต่างก็ดูแลกันและกันอาสมาไม่เคยบอกย่าเลยว่าอามันผลักเธอลงจากรถอย่างนี้แหละที่เขาเรียกว่าความไว้วางใจราโนเสริมขอให้อาสมาลืมมันและเดินหน้าต่อไปต่อมาอาสมาทำพิธีร่วมกับทุกคนราโนออกไปต้อนรับอามันและซูคีกลับบ้านอาสมาก็มองอามันสีหน้านิ่งอามันกำลังจะเอ่ยดีบักมาถึงพร้อมกับของขวัญของฝากอาสมาเห็นวิ่งไปสวมกอดดีบักร้องไห้ดีบักถามว่าเกิดอะไรขึ้นแต่อาสมาไม่พูดอะไรเลยอามันทักทายเขาและรับของขวัญไปเก็บดีบักบอกเขามาพบอาสมาเขาดีใจที่เธออยู่ที่นี่มีความสุขดีบักอวยพรอาสมาซูคีและครอบครัวต้อนรับดีบักซูคีสวมกอดดีบักดีบักบอกเขาไม่ได้เจออาสมามานานแล้วจึงเดินทางมาพบเธอซูคีบอกวันนี้เป็นวันกาวาจอสพวกเขามีความสุขที่ดีบักไม่ได้มอบเพียงแค่สะใภ้มาให้แต่ยังให้พระรัศมีมาให้ด้วยบักไม่ขอตัวปลีกไปรับสายเขายืนคุยกับหมอ ที่ในห้องนอนอาสมานึกถึงคำพูดอาเลียที่โรงพยาบาลและคำร้องขอจากราโนอามันเปิดประตูเข้ามาเธอหันมาถามว่าเขาเคยกำลังจะบอกอะไรบางอย่างกับเธอให้เขาช่วยบอกแก่เธอให้รู้อามันนึกถึงตอนที่เขาได้ยินดีบักคุยโทรศัพท์เมื่อวางสายจึงเข้าไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นผ่าตัดอะไรเขาได้ยินทุกอย่างดีบักบอกตัวเขาไม่สบายจะต้องเข้ารับการผ่าตัดใหญ่หมอบอกมีโอกาสรอดแค่ 50% ขอร้องให้อามันอย่าได้บอกเรื่องนี้กับอาสมาไม่งั้นจะทำให้เธอเป็นห่วงและวิตกกังวลฝ่ายอามันมองหน้าอาสมาบอกเขาแค่อยากจะบอกให้เธอดูแลตัวเองเธอเป็นห่วงเขาและครอบครัวเสมอเธอเป็นคนดีมากซึ่งไม่ใช่ทุกคนที่จะดีได้ขนาดนี้เขาเติมซินดูที่หน้าผากเธอเธอก็ร้องไห้ ที่ห้องโถงซูคีราโนก็ยืนคุยต้อนรับครอบครัวอาสมาซูคีเรียกอาโนเข้ามาคุยถามว่าอาสมากับอามันโอเคไหมอาสมาทำหน้าที่ได้ดีช่วยรวบรวมญาติทุกคนมาร่วมงานในวันนี้ราโนก็เห็นด้วยซูคีเห็นอาเลียเดินเข้ามาจึงเข้าไปตำหนิไล่ให้ออกไปจากที่นี่อาสมากับอามันเดินมาหันไปเห็นจึงได้บอกซูคีว่าเป็นเธอที่เชิญอาเลียมาอามันคิดในใจว่าทำไมอาสมาจะต้องโทรเชิญอาเลียมาด้วยอาสมาเดินพาอาเลียเข้ามาเอ่ยขออภัยที่เธอสงสัยบอกว่าเราสามารถเดินหน้าต่อไปได้เอกัมกับเนมัตมาพร้อมกับกาบีกาบีก็ทักทายพวกเขาอย่างร่าเริงเขาบอกว่าอาสมาต้องการให้พวกเขามาร่วมเฉลิมฉลองกาวาจอสกับทุกคนส่วนอาเลียถือศีลอดสำหรับเขาส่วนนีตูก็บอกอาสมาถือศีลอดให้อามันอาเลียคิดในใจว่าเธอจะหาทางให้อามันละศีลอดให้กับเธอพิธีละศีลอดกำลังจะเสร็จสิ้นอามันจะป้อนอาหารให้อาสมาอาสมาเป็นลมล้มลงทุกคนกรูเข้ามาด้วยความเป็นห่วงคิดว่าคงเป็นเพราะเธอไม่ได้ทานอะไรแต่เช้าอาสมาบอกเธอสบายดีต้องการพักผ่อนให้อาเลียพาเธอกลับห้องอาเลียก็พาเธอเข้าห้องน้ำเธอถามอาสมาเมื่อออกจากห้องน้ำว่าโอเคไหมเห็นเธออาเจียนอาสมาบอกเป็นข่าวดีที่ตัวเธอท้องแล้วอาเลียถึงกับตกใจถึงกับไอติดติดอาสมาถามว่าเกิดอะไรขึ้นเดินไปเอาน้ำมาให้อาสมาถามอาเลียว่าดีใจด้วยไหมที่ได้ยินเรื่องราวการตั้งครรภ์เธออาเลียก็รีบปฏิเสธว่าให้เชื่อใจเธอเถอะเธอดีใจด้วยอาสมาบอกว่าอาเลียเป็นเพื่อนที่ดีของเธออาเลียถามว่าแน่ใจหรืออาสมาบอกว่าใช่อาเลียจะไม่ดีใจกับเธอหรือที่ตั้งครรภ์ตัวเธอนั้นส่งตัวอย่างไปตรวจแล้วและจะทราบผลพรุ่งนี้ตอนบ่ายและอย่าได้บอกเรื่องนี้กับอามันราโนเข้ามาถามไถ่อาสมาให้ลงไปทานข้าวเพราะอาสมาไม่ได้ทานอะไรแต่เช้าอาสมาก็ขอให้อาเลียลงไปด้วยฝ่ายชายนั่งคุยกันที่โซฟาดีบักบอกว่าไม่มีใครบอกเขาเรื่องอุบัติเหตุของอามันอามันบอกเป็นเพียงอุบัติเหตุเล็กน้อยเขาไม่ได้เป็นอะไรมากกาบีถามว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรซูคีก็รีบตัดบทว่าลืมมันไปเสียชวนทุกคนไปทานข้าวเหลือกาบีเอ่ยขอคุยกับเอกัมกาบีบอกว่าอาสมาเป็นเพื่อนสมัยเรียนเขาเขาเห็นเธอกังวลเธอเคยเล่าให้ฟังเกี่ยวกับคนร้ายที่ใส่เสื้อฮูดทำร้ายอามันบางทีคนคนนั้นอาจจะเป็นคนตัดสายเบรกถามว่าอาสมาได้ให้สร้อยข้อมือคนร้ายแก่เขาใช่ไหม เอกัมก็บอกว่าใช่ทางเขากำลังติดตามเรื่องนี้อยู่กาบีบอกคิดว่าคนร้ายนั้นฉลาดไม่อาจจะถูกจับได้ง่ายเอกัมบอกไม่ต้องห่วงคนร้ายไม่อาจจะอยู่เหนือกฎหมายได้อามันเข้ามาสอบถามดีบักจะพาเขาไปโรงพยาบาลดีบักบอกไม่เป็นอะไรอามันจะไปเอาน้ำผลไม้มาให้ดีบักตกลงอาเลียก็ตามอามันเข้ามาในห้องครัวถามว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างเขากับอาสมาให้เขาบอกความจริงมาเขาจะผละไปเธอก็ดึงเขาไว้จนทำให้แก้วน้ำผลไม้ตกแตกเธอก็ยังถามจี้เขาอามันก็นึกถึงความบ้าคลั่งและความกังวลของอาเลียคิดว่าเขาจะทำอย่างไรกับเธอในตอนนี้ดี